เคยสงสัยไหมครับว่า สวนผักเล็กๆ ในพื้นที่จำกัดเนี่ย จะสามารถสร้างรายได้เป็นหลักแสนต่อปีได้จริงหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้กันครับว่า จากพื้นที่ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร กลับกลายเป็นสวนทำเงินขึ้นมาได้ยังไง เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย คำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะคิดเหมือนกันก็คือ ที่ดินแค่ 20 ตารางวาเนี่ยนะ พื้นที่เล็กๆ เท่าสวนหย่อมหลังบ้านทาวน์เฮาส์ มันจะทำเงินเป็นกอบเป็นกำขนาดนั้นได้จริงๆ หรอ เดี๋ยวข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้ จะมาตอบคำถามนี้ให้เคลียร์เลยครับ ใช่เลยครับ ไม่ผิดแน่ๆ 120,000 บาทต่อปี ย้ำว่าต่อปีนะครับ แล้วนี่ไม่ใช่รายได้หลักนะ แต่เป็นรายได้เสริมที่สร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาล ที่สำคัญคือมันมาจากพื้นที่ว่างๆ หลังบ้าน ที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเลยด้วยซ้ำครับ แล้วเคล็ดลับมันคืออะไรล่ะ อะไรที่อยู่เบื้องหลังตัวเลขมหัศจรรย์นี้ จริงๆ แล้วกุญแจสำคัญ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องขยันหามรุ่งหามค่ำอย่างเดียวนะครับ แต่อยู่ที่การเลือกปลูกของที่ใช่ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นทองคำสีเขียวเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของพระเอกของเราครับ ผักปลังนั่นเอง หลายคนน่าจะคุ้นๆ กันดีนะครับ เพราะเป็นผักพื้นบ้าน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าผักปลังทุกต้นจะทำเงินแบบนี้ได้นะ มันมีความลับซ่อนอยู่ในสายพันธุ์ของมันครับ เนี่ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ดูทางซ้ายนะครับ อันนั้นคือผักปลังบ้านๆ ที่เราเห็นกันทั่วไป ยอดจะเล็กๆ สั้นๆ แต่พอมาดูทางขวา โอ้โห นี่คือผักปลังพันธุ์เกษตร หรือสายพันธุ์ที่เขาปลูกขายกันเป็นเรื่องเป็นราว เห็นไหมครับว่ายอดมันจะยาว อวบ ใหญ่ คนละเรื่องเลย แล้วไอ้เจ้ายอดอวบๆ เนี่ยแหละครับ คือตัวทำเงินของจริง ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ สรรพคุณของมันก็ไม่ธรรมดา ถึงขนาดที่ว่าหนึ่งในเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ตั้งฉายาให้มันเลยว่า ไวอากร้าเมืองไทย โห ฟังดูแล้วไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ เพราะเขาเชื่อกันว่ามันช่วยบำรุงเลือด ปรับธาตุในร่างกาย ทำให้มันไม่ใช่แค่ผักธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะครับ แต่เป็นพืชที่มีสตอรี่ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลย พอพูดถึงการทำสวน หรือจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เนี่ย เรื่องแรกที่หลายคนกังวลเลยก็คือ เงินลงทุนใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าโมเดลนี้เนี่ยเริ่มต้นง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ นี่เลยครับ ตัวเลขตั้งต้นทั้งหมดสำหรับระบบแปลงยกสูงแบบครบชุดเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นเองครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่ 9,000 บาท เป็นตัวเลขที่จับต้องได้มากๆ เลยนะ สำหรับการเริ่มต้นสร้างธุรกิจเล็กๆ ของตัวเอง แล้วในเงิน 9,000 บาทเนี่ย เราได้อะไรบ้าง โอ้โห ได้ครบเซตเลยครับ ทั้งแปลงยกสูง 4 แปลง มีเสาค้ำให้เรียบร้อย มีคานเหล็กด้านบนสำหรับให้ผักเลื้อย ที่สำคัญคือ วัสดุทั้งหมดเนี่ย เขาบอกว่าอายุการใช้งานยาวนานกว่า 15 ปีเลยนะ โอ้โห เรียกว่าลงทุนครั้งเดียว จบ คุ้มยาวๆ เลยครับ แล้วต้นทุนอย่างอื่นล่ะ ที่ต้องจ่ายเรื่อยๆ ก็คือค่าเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็สบายใจได้เลยค่ะ เพราะใช้เงินแค่ประมาณ 200 บาท ต่อหนึ่งรอบการปลูกเท่านั้นเอง โอ้โห ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลยนะครับว่า นี่คือโมเดลที่ลงทุนต่ำมากๆ แต่ศักยภาพในการทำเงินนี่ไม่ธรรมดาเลย เอาล่ะ พอเรามีของครบแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนลงมือทำกันบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าขั้นตอนการปลูกเนี่ยง่าย แล้วก็เป็นระบบมากๆ ง่ายขนาดที่ว่าใครๆ ก็ทำตามได้แน่นอนครับ หัวใจของมันมีแค่ 4 สเต็ปง่ายๆ วนลูปไปเรื่อยๆ แค่นี้เลยครับ 1 คือปลูก 2 คือดูแล ก็แค่รดน้ำใส่ปุ๋ยไปตามปกติ 3 พอต้นมันโตเราก็เก็บเกี่ยว แล้วก็ 4 วนกลับไปดูแลต่อเพื่อรอเก็บรอบใหม่ มันเป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด ซึ่งนี่แหละครับ ที่ทำให้เรามีของขายได้ตลอดเวลา และนี่คือเคล็ดลับที่สำคัญที่สุด เป็นเคล็ดลับที่เกษตรกรทุกคนย้ำเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ นั่นก็คือ ยิ่งตัด ยิ่งแตก จำคำนี้ไว้ให้ดีเลยครับ คือการที่เราเก็บเกี่ยวยอดมันบ่อยๆ เนี่ย มันไม่ได้ทำให้ต้นโทรมนะ กลับกันเลย มันเหมือนไปกระตุ้นให้ต้นผักปลังเนี่ย แตกยอดใหม่ออกมาอีก แตกออกมาเรื่อยๆ แบบไม่รู้จบเลยครับ เรามาดูตัวเลขให้เห็นภาพชัดๆ กันดีกว่า หลังจากที่เราปลูกจากเมล็ดเนี่ย รอแค่ 45 วัน แค่เดือนครึ่งเองนั้น ก็เริ่มเก็บขายครั้งแรกได้เลย แล้วหลังจากนั้นน่ะละครับ สบายเลย เก็บได้ทุกๆ 3-5 วัน คิดดูสิครับ เท่ากับว่าใน 1 เดือนเนี่ย เราเก็บได้ 8-10 ครั้งเลยนะ โอ้โห นี่คือความสุดยอดของผลผลิตที่มันออกมาแบบต่อเนื่องจริงๆ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันแล้วนะครับ เราจะมาคำนวณตัวเลขกันให้ดูแบบจะๆ เลยว่า ไอ้รายได้ 120,000 ต่อปีเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ โอเค เรามาเริ่มคำนวณจากสเกลเล็กๆ ก่อนนะ เอาแค่หนึ่งแปลง ในการเก็บหนึ่งครั้ง จะได้ยอดผักปลังประมาณ 300 ยอด ซึ่งพอเอามารวมๆ แล้วมัดเนี่ย จะได้ประมาณ 20 กำ ทีนี้ถ้าเราขายในราคาเบสิกเบสิกเลยนะ กำละ 15 บาท ก็เท่ากับว่าเก็บครั้งเดียวจากแปลงเดียวเนี่ย ทำเงินได้ 300 บาทแล้วครับ อ่ะ ทีนี้เรามาขยายสเกลกัน เมื่อกี้คือครั้งเดียวแปลงเดียวนะ แต่เรามีทั้งหมด 4 แปลงใช่ไหมครับ แล้วใน 1 เดือนเราเก็บเฉลี่ย 8 ครั้ง พอเอามาคูณกันทั้งหมดปุ๊บ ตัวเลขที่ออกมาคือ 9,600 บาทต่อเดือน เกือบหมื่นเลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย แต่เดี๋ยวก่อน นี่ยังไม่สุดนะครับ เพราะตัวเลขที่เราคำนวณกันไปเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นแค่ราคาขายส่งในตลาดทั่วๆไปเท่านั้นนะ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราสามารถเอาไปขายในตลาดพรีเมียมในเมืองได้ หรือทำแพคเกจจิ้งสวยๆ ราคาขายอาจจะพุ่งไปถึงกำละ100 บาท หรือมากกว่านั้นอีก นั่นหมายความว่ารายได้ก็จะคูณ 2 คูณ 3 เข้าไปอีกครับ ยังครับ ยังไม่หมด ยังมีไม้เด็ดซ่อนอยู่อีก เป็นรายได้เสริมอีกทางที่หลายคนคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือการขายเมล็ดพันธุ์ครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าเมล็ดของผักปังพันธุ์เกษตรตัวนี้เนี่ย เป็นที่ต้องการของตลาดมาก แล้วก็ขายได้ราคาดีสุดๆ โห นี่มันช่องทางทำเงินที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจอีกทีหนึ่งเลยนะเนี่ย พอมาถึงตรงนี้ เราน่าจะเห็นภาพรวมทั้งหมดชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ ว่านี่คือโอกาสที่น่าทึ่งมากๆ เป็นโมเดลที่พิสูจน์แล้วว่าความเสี่ยงมันต่ำจริงๆ แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่าสุดๆ ไปเลย เรามาสรุปจุดแข็งของโมเดลนี้กันอีกทีนะครับ ข้อแรกเลย ลงทุนเริ่มต้นต่ำมาก ไม่ถึงหมื่น ข้อ 2 ผลผลิตสูงปรี๊ด แล้วก็เก็บได้ต่อเนื่องทั้งปี ข้อ 3 วิธีปลูกก็ง่าย เป็นแบบอินทรีย์ด้วย ข้อ 4 แข็งแรงทนทาน แทบไม่มีโรคหรือแมลงมารบกวนเลย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือมันมีตลาดรองรับอยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาตลาดใหม่ให้วุ่นวาย โอ้โห พอมาดูแบบนี้แล้ว มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ เลยนะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราดูกันมาวันนี้นะครับ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆ ว่า ในพื้นที่ว่างเล็กๆ รอบตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสวนหลังบ้าน หรือแม้แต่ระเบียงคอนโด มันอาจจะมีศักยภาพอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ที่รอแค่ให้เราไปค้นพบ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาสเหมือนในเรื่องนี้ก็เป็นได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะครับ